เช่นพระสารีบุตรพระสารีบุตรที่เป็นบรมครูของอภิธรรม พระมหาปุณณะพระมหากัจจายนะพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ ท่านเหล่านี้ได้ทำหน้าที่ขยายความออกมา พระสาวกรุ่นต่อๆมาขยายความออกมาเรื่อยๆแล้วก็รวบรวมตกลงกันว่า เถรวาทแล้วจะต้องมีวาทะอย่างนี้นะคือลำพังพระสูตรน่ะต่างนิกายต่างมีแล้วสูตรตกลงกันส่วนใหญ่ตรงกันพระสูตรส่วนใหญ่ทุกนิกายตรงกัน แต่ว่าการตีความในพระสูตรซึ่งเป็นตัวพุทธพจน์แท้ๆนี่สิไม่ตรงเถรวาทจึงจำเป็นจะต้อง มีคำตีความคำขยายความที่เอามันเด็ดขาดรักษาพุทธมติอย่างบริสุทธิ์เอาไว้จึงได้เกิดอภิธรรมปิฎกขึ้น เพราะฉะนั้นถ้อยคำในอภิธรรมปิฎกแม้จะมีบางส่วนเป็นถ้อยคำพระสาวกไม่ใช่พุทธพจน์ทั้งหมด นะ พระสาวกเหล่านั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันต์อรหันตบุคคลทั้งนั้นน่ะใครมาประณามบอกว่าคำเหล่านี้ใช่ไม่ได้ก็เท่ากับประณามคำพระอรหันต์สิ ไม่จำเป็น